สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ไม่รอด วีระ ยุทธพงศ์ ยื่นหนังสือขอให้ตรวจสอบเรืองไกร ปมเบนซ์หรูจากผู้ใหญ่ใจดี รับแคชเชียร์เช็ค 25 ล้านบาท เลขาธิการเครือข่ายต่อต้านคอร์รัปชัน เข้ายื่นหนังสือ ปปช.เพื่อไต่สวนเรืองไกร จากการรับแคชเชียร์เช็คจำนวน 25 ล้านบาท และกรณีโพสต์เฟซบุ๊กระบุว่ามีผู้ใหญ่ใจดี ซื้อรถ Mercedes-Benz รุ่น S560 ด้านยุทธพงศ์เอาคืน ยื่นอาคม วิรัช สอบเรืองไกร ถอยเบนซ์ 5 ล้านบาท ชี้เป็นพนักงานรัฐ ห้ามรับเงินเกิน 3,000 บาท นายวีระ สมความคิด เลขาธิการเครือข่ายต่อต้านคอร์รัปชัน เดินทางเข้ายื่นหนังสือถึงสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช.ขอให้ไต่สวนเรืองไกร ลีกิจวัฒนะ กรรมการงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2565 ในสัดส่วนพรรคพลังประชารัฐ กรณีเป็นเจ้าพนักงานกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 150 และความผิดตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยปปช.พุทธศักราช 2561 มาตรา 128 หรือไม่ จากการรับแคชเชียร์เช็คจำนวน 25 ล้านบาท เมื่อ 3 มีนาคม 2561 และกรณีโพสต์เฟซบุ๊กระบุว่ามีผู้ใหญ่ใจดีซื้อรถ Mercedes-Benz รุ่น S560 ให้เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม 64 โดยวีระกล่าวว่าเรืองไกรถือเป็นเจ้าพนักงาน การที่เรืองไกรได้รับแคชเชียร์เช็คและรถยนต์ซึ่งมีมูลค่ามากกว่า 5 ล้านบาท จึงเป็นการเสื่อมเสียต่อกรรมาธิการและสภาผู้แทนราษฎร และยังขัดต่อมาตรฐานทางจริยธรรม ทั้งนี้เป็นที่ทราบกันดีว่าก่อนหน้านี้เรืองไกรเคยเป็นกรรมการงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2563 ในสัดส่วนพรรคเพื่อไทย จึงเข้าข่ายเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐพ้นตำแหน่งยังไม่ถึง 2 ปี และกรณีที่เรืองไกรกล่าวถึงผู้ใหญ่ใจดีอาจมีความผิดตามมาตรา 176 พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยปปช.เนื่องจากในการโพสต์เฟซบุ๊กมีการกล่าวถึงนายตู่และนายป้อม ซึ่งเป็นหน้าที่ของปปช.ที่จะต้องไต่สวนว่านายตู่หมายถึงพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาหรือไม่ ส่วนนายป้อมหมายถึงพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหรือไม่ หากไม่ใช่เรืองไกรต้องชี้แจงว่าหมายถึงผู้ใด ทั้งนี้แคชเชียร์เช็คฉบับดังกล่าวตรวจสอบได้ไม่ยาก และหากตรวจสอบแล้วพบว่าเรืองไกรเป็นผู้ซื้อเอง เรืองไกรต้องตอบให้ได้ว่านำเงินสด 25 ล้านมาจากไหน ส่วนรถ Mercedes-Benz ที่เรืองไกรนำมาเปิดเผยต่อสาธารณะเอง ถือว่าเป็นการสารภาพความผิดไว้แล้ว วีระยังกล่าวว่าแคชเชียร์เช็คฉบับดังกล่าวและรถยนต์คันใหม่ทำให้เชื่อได้ว่าเรืองไกรได้รับผลประโยชน์ตอบแทนจากการย้ายพรรคการเมืองและการทำหน้าที่กรรมาธิการงบประมาณหรืออาจมีข้อตกลงแลกเปลี่ยนเพื่อกระทำการอันใดเกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่จึงขอให้ปปช.ไต่สวนอายัดบัญชีธนาคารและทรัพย์สินของเรืองไกรไว้ก่อนเพื่อป้องกันการยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินที่ได้มาจากการกระทำผิดส่วนกรณีมีรายงานว่าผู้ใหญ่ใจดีที่เรืองไกรกล่าวถึงอาจเป็นภรรยาของเรืองไกรหากเป็นเรื่องจริงเรืองไกรต้องชี้แจงได้ว่าภรรยานำเงินจากที่ไหนมาซื้อรถยนต์ และที่รัฐสภานายยุทธพงศ์ จรัสเสถียร สส.มหาสารคามพรรคเพื่อไทยและคณะกรรมาธิการกมธ.วิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2565 แถลงว่าตนได้ยื่นหนังสือขอให้ตรวจสอบนายเรืองไกร ลีกิจวัฒนะกมธ.งบประมาณ 65 ในกรณีได้รับรถเบนซ์หรูป้ายแดงมูลค่า 5 ล้านบาทในขณะปฏิบัติหน้าที่เป็นกมธ.งบ 65 ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 144 โดยยื่นต่อนายอาคม เติมพิทยาไพสิฐรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในฐานะประธานกมธ.งบและนายวิรัช รัตนเศรษฐ สส.บัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐในฐานะรองประธานกมธ.งบคนที่ 4 สาเหตุที่ร้องนายวิรัชด้วยเนื่องจากนายเรืองไกรเป็นกมธ.งบในสัดส่วนพรรคพลังประชารัฐและตามรัฐธรรมนูญมาตรา 144 แล้วถือว่านายเรืองไกรเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐซึ่งห้ามรับเงินเกิน 3,000 บาทแม้จะไม่ได้เป็นสสก็ตามเพราะนายเรืองไกรเป็นกมธ.งบที่รับเบี้ยประชุมครั้งละ 1,500 บาทนายยุทธพงศ์กล่าวต่อว่าการที่นายเรืองไกรออกมาโพสต์รูปคู่กับรถ Mercedes-Benz พร้อมระบุข้อความว่าผู้ใหญ่ใจดีให้เงินซื้อรถใหม่เอาไว้ใช้ตามใจได้ S560 ป้ายแดงเลข 8807 ซึ่งปรากฏเป็นข่าวทั่วไปและเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคมนายเรืองไกรยังให้รายละเอียดข้อมูลดังกล่าวเกี่ยวกับผู้ใหญ่ใจดีถึงการเจรจาต่อรองเรื่องเงินสดประมาณ 20-30 ล้านบาทหรือผู้ใหญ่ใจดีจะให้เป็นรถยนต์ผลการเจรจาทำให้นายเรืองไกรได้รับเงินสดเพื่อไปซื้อรถยนต์ใหม่ดังกล่าวนอกจากนี้นายเรืองไกรยังยอมรับในรายการเจาะลึกทั่วไทยโดยอ้างถึงผู้ใหญ่ใจดีแต่ต้องการปกปิดชื่อและสถานะของผู้ให้ทรัพย์สิน นายยุทธพงศ์กล่าวอีกว่าเรื่องนี้ถือเป็นข้อเท็จจริงที่นายเรืองไกรเปิดเผยเองว่ามีผู้ใหญ่ใจดีให้เงินไปซื้อรถยนต์ใหม่จึงมีการตั้งข้อสังเกตว่านายเรืองไกรได้รับการแต่งตั้งจากสภาเป็นกมธ.งบมีหน้าที่ตรวจสอบโครงการหรืออนุมัติจัดสรรงบประมาณในหน่วยงานของรัฐหรืออื่นๆตามที่กฎหมายกำหนดถือว่านายเรืองไกรเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐตามรัฐธรรมนูญจึงอยากให้นายอาคมและนายวิรัชตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าเงินสด 5 ล้านบาทนายเรืองไกรได้มาอย่างไรเป็นเงินที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการพิจารณา ร่างพรบงบหรือไม่ และเงินสด 5 ล้านบาท ได้มีการแจ้งธุรกรรมทางการเงิน ตามพรบป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน พุทธศักราช 2542 และกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการฟอกเงินหรือไม่ เพราะเงินสดดังกล่าวอาจได้มาด้วยความไม่โปร่งใสในระหว่างการพิจารณางบจึงต้องการให้ทั้งนายอาคมและนายวิรัชตรวจสอบข้อเท็จจริงและแจ้งผลต่อกมธ.งบชุดใหญ่ก่อนที่กมธ.งบชุดใหญ่จะพิจารณาเสร็จสิ้นและเข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรในวาระที่ 2-3 ในวันที่ 18-20 สิงหาคมนี้และในวันที่ 30 กรกฎาคมเวลา 10 นาฬิกาผมจะยื่นเรื่องดังกล่าวต่อนายชวน หลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรให้รับทราบและตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนที่จะมีการบรรจุระเบียบวาระการพิจารณาร่างพรบในวาระ 2-3 เพราะอาจทำให้มีปัญหาได้นายยุทธพงศ์กล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Voice TV และมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ